พี่ดอก โหดโหด นะลูก
แม่รู้ทำไมเก็บคนละซื้อชีวิต พี่บอ
แอร์เมสหาย
จริงปะ
อืม
มึงแอร์เมสหาย ไม่รู้ไม่รู้อีฟุกโทรมาเนี่ย เออ
น่าจะจริงแหละจริง
เอาเฮียละ ก็ใช่
ไม่มันอยู่ในนี้แม่
อยู่ในตู้
มีอะไรอีกไหม
เอา
แม่เข้าใจป่ะว่ามันเป็นกล่องมาโดยเฉพาะเลยนี่กล่องมันเป็นโดยเฉพาะแล้วมันห่อถุงผ้าไว้
พี่มิกบอกว่าให้ตำรวจไปค้นบ้านชี
ฉันคิดว่ามันอ่ะน่าเอาไปแหละเพราะว่ารู้ป้าอันนี้คืนมันมีแค่2 ใบที่หนูจะเก็บคือมันอยู่ในใส่กล่องนี้เลยแล้วฉันเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้ มันเงินหายไปอีกล้านหนึ่งเพราะมันเป็นเงินใช้หนี้หนูเราต้องใช้หนี้เดือนละ1,400,000 บาทถูกต้องปะ แล้วคือเราต้องมี standby เผื่อไว้ตลอดอ่ะตอนนี้เหลืออยู่แค่ถ้า600,000ที่หาไม่เจออ่ะ มันก็เอาไปแต่แรกแล้ว คือตอนนี้กำลังถามอยู่ว่าของที่มันไปอยู่ก็มีพวกกระเป๋ามีผ้าพันคอหลุยอีกอะไรอีก ตู้เซฟฉันไม่เคยบอกรหัสใครไม่มีใครรู้รหัสแม่ฉันยังไม่มีใครรู้รหัสแม่ฉันยังไม่รู้รหัสเลยกระเป๋าแบรนด์เนมอะตอนนี้มีหลุยหายใบหนึ่งกุชชี่ใบหนึ่งแล้วก็แต่มันก็ไปหมดแหละแล้วก็มีผ้าหลุยแล้วก็กระเป๋าแอร์เมส2ใบกระเป๋าแอร์เมสมาเจอเมื่อคืน ตอนนี้กระเป๋าแอร์เมสอะสีชมพูเจอแล้วและสีแดงอะอยู่ที่สุขุมวิท63ร้านอยู่แถวๆร้านดองกี้หรืออะไรกี้กี้สักอย่างเนี่ยแหละอยู่แถวนั้นมันยอมรับมาแล้วซึ่งกระเป๋าว่าไงต้องคืนเพราะว่ามันเป็นการรับซื้อของโจรเพราะว่าไม่มีใบการรับซื้อเขาเรียกว่าไม่มีใบรับซื้อของเก่าแล้วซื้อต่ำกว่าราคาเขาต้องคืนให้นายอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวหาทางออกร่วม เข้าใจใช่ปะ